สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในหน่วยที่ 2 นั่นก็คือเรื่องของลักษณะนาม วันนี้คุณครูชื่อคุณครูปอนนะครับ คุณครูนภัสกรกลิกานั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องของลักษณะนามกันนั้น เรามาเรียนเรื่องของคำนามกันก่อนนะครับคำนามหมายถึงคำที่ใช้เรียก คน สัตว์ สิ่งของสถานที่อีกรอบหนึ่งนะครับคำนามคือคำที่ใช้เรียกนะครับ เรียกอะไร เรียกคน เรียกสัตว์ เรียกสิ่งของ เรียกสถานที่นั่นเองนะครับ ตัวอย่างเช่น รูปที่ 1 เป็นรูปอะไรครับ รูปที่ 1 เป็นรูปบ้านนะครับ รูปที่ 2 เป็นรูปอะไรเอ่ย คือรูปกระดาษนะครับ รูปที่ 3 คือ
Learning at your home digital school.